ที่ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาเนี่ยผมไม่เคยทำสำเร็จเลยสักครั้งหนึ่งครับทุกคนก็คือการกินจุซึ่งไอเมนูนั้นเนี่ยก็คือเฟรนช์ฟรายครับไม่เยอะหรอกครับประมาณ3ล้านชิ้น โอเคครับผมก็สวัสดีสวีดัตพี่น้องชาวไทยแล้วก็วัยรุ่นช้างดาวเกิดมาในยุคที่แบบไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้นะครับทุกคนไอแหม่ย้อยทุกคนครับ น้องๆหลายคนเนี่ยคงจะรู้กันใช่ไหมครับว่าคนอย่างพี่เป็ดเนี่ย คนอย่างไอเป็ดเนี่ยมันคือที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์มันคือมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกนี้ครับที่มี IQ ถึง 200 IQ น้องๆไม่ต้องชมพี่ครับพี่รู้ตัวเองครับว่าพี่น่ะสุดยอดตั้งแต่ผมทำ YouTube มาเนี่ยผมได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างไปมากมายครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาเนี่ยผมไม่เคยทำสำเร็จเลยสักครั้งหนึ่งครับทุกคนก็คือการกินจุครับคือผมมาทำคอนเทนต์เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบอดข้าวอดนอนทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือทำได้ทุกอย่างแต่คือการกินจุมันคือสิ่งเดียวครับที่ผมเนี่ยไม่เคยทำได้ลองไม่รู้กี่วิธีแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครับทุกคน วันนี้ผมจะเอาชนะการกินจุน้องๆดูปากพี่นะวันนี้ผมจะเอาชนะการกินจุให้ได้ครับไอแม่ย้อยคือผมอะได้ไปเจอเทคนิคหนึ่งมาเว้ยในอินเทอร์เน็ตครับเขาบอกว่าการที่เราจะกินจุได้มากๆเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องหาอะไรรองท้องก่อนครับซึ่งเทคนิคเนี่ยหลายๆคนน่าจะดูแล้วแต่ผมไปเจออีกอันนึงมาครับเขาบอกว่าไออาหารที่เรากินก่อนที่เราจะไปกินจุเนี่ยเราต้องแบบกินอาหารรสที่แบบค่อนข้างจัดครับรสแบบรสเผ็ดอะมันจะทำให้แบบลิ้นเราเปิดทำให้แบบทวารทั้งเก้ามันเปิดทำให้แบบจักกะรีดเล้นออกมาผ่านร่องขาผ่านง่ามตูดออกหลังกะโหลกโผล่หน้าทำให้แบบเราสามารถรีดเล้นจักกะทุยอยู่คนเยอะๆไปช่วงนี้เรือนร้อนแต่เขาบอกว่าการที่เรากินแบบอาหารรสจัดแล้วก็แบบกินอะไรที่แบบเผ็ดๆอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเราแบบเรียกว่าอะไรแบบเปิดต่อมรับรู้รสชาติอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้มันเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์เป็นเมนูที่ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าผมเนี่ยกินได้เยอะซึ่งไอเมนูนั้นเนี่ยก็คือเฟรนช์ฟรายครับไม่เยอะหรอกครับประมาณ3ล้านชิ้นทุยไม่ถึงหรอกเพราะว่าตังค์ซื้อไม่พอ <laughs> เท่าไหนไม่รู้เอาเป็นว่าเยอะแล้วกันน่าจะ 10,000 ชิ้นแต่ก่อนที่จะไปกินเฟรนช์ฟรายครับอย่างที่บอกเราต้องหาอะไรรองท้องครับซึ่งผมอ่ะได้ไปเจอของอย่างหนึ่งในเซเว่นครับทุกคนนี่เลยครับนี่ครับผมทุกคนอาหารที่เราจะกินเรียกน้ำย่อยหรือว่ากินรองท้องนะครับเลแม็กครับทุกคนคือเลแม็กอ่ะเขามีทั้งหมด3รสชาติครับทุกคนแต่มันมีรสหนึ่งครับเลแม็กรสพริกปีศาจคือสำหรับผมอ่ะเผ็ดมากครับคือแบบคือผมไม่รู้นะเพราะผมเป็นคนไม่กินเผ็ดหรือเปล่าแต่ตอนผมกินอ่ะเผ็ดเผ็ดแบบคือเผ็ดอะคือตอนผมกินเนี่ยผมเผ็ดมากครับคือผมมาคิดว่าเลแม็กรสพริกปีศาจเนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยชั้นดีครับในการทำให้แบบกระตุ้นความอยากอาหารมาเรามากินรองท้องกันเลยดีกว่านี่เลแม็กรสพริกปีศาจครับ เผ็ดปะเผ็ดแบบอร่อยอ่ะทุกคน มา ผมเริ่มรู้สึกถึงจะกะแล้วครับทุกคนเริ่มรู้สึกว่าวันนี้น่ากินได้ต่ำๆน่าซักเฟรนช์ฟราย 5,000 ชิ้นนะต่ำๆนะคิดว่างั้นแต่ผมมีอะไรอยากนำเสนอทุกคนอย่างหนึ่งเว้ยรสนี้เลยครับรสนี้ผมชอบเป็นแบบพิเศษผมชอบมากเลแม็กรส sour cream และหัวหอมนี่สีเขียวอันนี้คือแบบผมชอบมากคือผมกินทุกวันนะตอนดูหนังนี่ครับ อันนี้ชอบมากโคตรอร่อยแต่มันมีพิเศษยิ่งกว่านั้นครับทุกคนนี่ครับการที่เราเนี่ยกินทั้งสองรสชาติพร้อมกันครับนี่ครับกินพร้อมกันเลยเสียบอย่างนี้แล้วกินไปครับอันนี้คือแบบโคตรอร่อย อร่อยมาก เยอะกินเยอะไปจะกินจุได้ปะเนี่ย <laughs> ขออีกคำว่าขออีกคำผมรู้สึกว่าความอยากอาหารของผมเนี่ยมันเยอะมากขึ้นครับขออีกคำครับอ่ะขออีกคำวะ พร้อมพอกินอันเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าเผ็ดเผ็ดไม่ได้แบบเผ็ดแบบเป็นพริกสดอ่ะมันเผ็ดแบบอร่อยอ่ะแต่พอกินคู่กันเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันอร่อยครับแล้วแบบมันไม่เผ็ดด้วยก็กินคู่กันดีครับจริงๆมีอีกรสหนึ่งนะรสบาร์บีคิวนี่อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าผมยังไม่อยากแกะเพราะเดี๋ยวผมต้องกินจุไงกลัวว่าถ้ากินเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวจะกินจุไม่ไหวครับเพื่อนก็อันนี้คือแนะนำเลยครับใครที่แบบอยากหาขนมกินอะไรเงี้ยเลแม็กคือขนมอย่างเดียวครับที่ผมกินณตอนนี้นะคือตอนนี้ผมติดมากก็สำหรับใครนะครับที่แบบสนใจอยากลองหาเลแม็กมากินเนี่ยก็ไม่ยากนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปครับหรือไม่ก็พวกร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยครับมีหมดมีหลายราคานะครับอันนี้ห่อที่ผมซื้อมาเนี่ยอันนี้ห่อ20 บาทถ้าจะไม่ผิดเนี่ย20 บาท30 บาทมีให้เลือกหลายขนาดครับผมอ่ะครับสุดท้ายอ่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกินจุกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเอาเฟรนช์ฟรายใส่จานแป๊บ โอเคครับผมทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาเฟรนช์ฟรายทั้งหมดจำนวนถึงหมื่นไหมโอ้ยไม่รู้ว่าถึงหมื่นไหม 1,000 บาทก็จานใหญ่นะจานใหญ่นะดูอะเทียบกับหน้าผมอะใหญ่นะเนี่ยใหญ่เปล่าดูและจานเนี่ยเป็นหลุมนะไม่ได้จานพูนๆนะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสานต่อเส้นทางนักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยกันเลยดีกว่าถ้าเกิดกินทั้งหมดคืออาหารของวันนี้ของผมอะวันนี้ไม่ต้องกินอะไรนอกจากเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวครั้งเนี้ยผมจะแบบพยายามไม่กินน้ำครับคือจะไม่กินน้ำเลย อร่อยวะทุนว่าผมกินหมดปะ แต่ละคนอาจจะเชื่อว่าผมเล่นๆนะเอ้ยพี่เป็ดไม่จริงจังดีกว่าผมบอกเลยครับครั้งนี้ผมจริงจัง หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วหลายคนลองคิดนะครับที่เป็ดกินไม่หมดหรอกมึงรอดูกดซับให้กูด้วยกูจะได้มีกำลังใจ เต้ทำไมความรู้สึกนี้มันมาเร็วจังวะ มึงไหวอย่ายอม ทุกคนดูหน้าผมตอนนี้ดีนะครับผมว่าผมกินหมดเนี่ยหน้าบวมแน่คือแบบน้ำหนักเพิ่มอะตอนนี้น่ะ47กินหมดนี่หน้าสัก50กี่แคลวะเนี่ย ทำไมกูอ่อนอย่างวะทำไมวะเป็ดทำไมวะมึงไหวนะเว้ย เส้นทางนักกินจุ ตอนนี้ครับทุกคนหลังจากที่กินไปได้ประมาณ5 นาที อิ่มแล้วครับ แต่ผมยังไม่ยอมแพ้เพราะถ้ากูยอมแพ้คนจะด่ากันว่ากูไม่มีความพยายามผมจะเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆครับจะทำให้เห็นว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่ขอกินนี่ก่อนเลนแบ็คพริกปีศาจจะได้หายเลี่ยนไงกินอะไรเผ็ดจะได้หายเลี่ยน มาดูไว้ว่าพี่ทำเพื่อพวกเองแค่ไหน ไม่น่ายากนะกินจุมันจะยากอะไรวะแค่ยัดใส่ปากแล้วก็กลืนเป็ด คือกินได้เยอะจริงไหมทุกคนคือถ้าไปแข่งอ่ะอันนี้น่าแบบน่าติด top 4นะเอาจริง สวย คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ว่ะฝนก็ตก หรือมันไม่ใช่ทางของผมวะหรือมันคือขีดจำกัดความสามารถของผมคือผมไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เลยเหรอวะ หรือว่าผมไม่มีขีดจำกัดสายเลือดผมเลยไม่สามารถเบิกเนตรวงแหวนได้ทำไมอ่ะอันนี้คือผมฝืนมามัน20 คำนะคือตอนเนี้ยกูจะอ้วกอะ เด็กๆอย่าทำตามนะครับเด็กๆอย่าทำตามนะถ้ากินเยอะไปเดี๋ยวปวดท้องแต่คือผมโตแล้วผมทำได้ถ่ายไปเยอะนะดูคือความสุขตอนนี้ผมเหมือนแบบจีบหญิงอะแล้วหญิงไม่เล่นด้วยอะแบบถามอยู่ว่าเธอทำอะไรอะผู้หญิงตอบอืมแบบพยายามชวนคุยอะแต่ผู้หญิงบอกเออไปอาบน้ำก่อนนะอาบมา3 ปีแล้วสัตว์ยังไม่ทักมาเลยเคว้งว่ะหรือว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นแค่เด็กกระโปรงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับทุกคนที่แบบไม่ได้มีพลังวิเศษวิโสแบบแค่คิดไปเองว่าตัวเองเก่งที่นิ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนแน่นแบบ น้องๆครับพี่ทำเต็มที่แล้วครับพี่ขอโทษที่พี่ไม่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ขอโทษที่ไม่สามารถทำตามความคาดหวังของน้องๆได้แต่พี่พยายามเต็มที่แล้วพี่กินไปได้เยอะอยู่ก็เยอะนะคือลุงไปดูเนี่ยมีเท่านี้เลยนะนี่กินไปเท่านี้นะครับทุกคนผมน่าจะกินไปได้ประมาณแบบ 3,000 ชิ้นถ้าผมเดาไม่ผิดนะน่ากินไปเยอะอยู่เพราะตอนแรกมันล้นจานเลยแต่ตอนนี้มันเหลือแค่แบบนิดเดียวแล้วอะก็ถือว่าครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติครับหลายๆคนคงจะไม่คิดว่าผมกินได้เท่านี้ไอ้คำที่บอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังก่อนไม่จริงครับกูพยายามเท่าไหร่มันก็เป็นไปไม่ได้ครับถ้าเกิดเราพยายามแต่มันไม่มีความแบบความตั้งใจหรือความฝึกฝนอะไรเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จครับ เป็นไงคำคมบาดใจกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆกินได้2 วันนะจริงอันนี้นะ ไม่ทิ้งนะครับบอกก่อนคือมีหลายคนคอมเมนต์เยอะแบบเอ้ยพี่เวลาพี่แบบถ่ายคลิปเสร็จของเหลือทำอะไรกูเก็บไว้กินดิจะทิ้งทำไมอ่ะทิ้งแล้วเอาอะไรกินน่ะช่วงนี้ยิ่งข้าวอยากหมากแพงอยู่เกิดมาในยุคใครไม่เกิดมาเกิดในยุคนี้โคตรเซ็งเดี๋ยวผมขอตัวไป กูอยากอ้วกตอนนี้กูอยากอ้วกแน่นท้องแบบผะอืดผะอมอ่ะทุกคนตอนนี้คือแบบก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถทำตามที่พูดไว้ได้ตอนแรกคิดว่าแบบเอาแบบซีเรียสเลยนะตอนแรกคิดว่ากินได้เยอะนี้เนี่ยครึ่งเนี่ยคิดว่าจะกินหมดแต่ว่าแบบไม่ไหวครับแต่ไม่เป็นไรครับสักวันผมพูดเลยว่าผมไม่ยอมแพ้แน่กินจุกูจะกินให้ได้กูจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้รอดูเลยนะครับใครที่ทำสายกินจุสักวันหนึ่งพวกพี่เจอผมแน่สำหรับวันนี้ไม่ว่ามาเจอแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับอุ้ย รู้ก็แบบเสียดเฟ้อมากอ่ะก็พอลาไปก่อนนะครับทุกคนไม่อยากอ้วกเปลืองเงินก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า